เอาละค่ะ วันนี้เราได้ปลากระพงมานะคะ เราจะทำกับข้าวเมนูไหนดีนะ ที่เห็นในภาพนะเพเป็นปลากระพงหนึ่งกิโลกรัม ซึ่งล้างเรียบร้อยแล้ว ครั้งที่แล้วนะคะ เราเอามาทำต้มยำ อยากบอกไว้เลยรสชาติอร่อยถึงใจมาก แต่ครั้งนี้เราจะลองทำปลากระพงแดดเดียวกัน ซึ่งวัตถุดิบของเราในวันนี้ก็คือซีอิ๊วขาวเห็ดหอมหนึ่งช้อน ใส่ลงไปเลย ถ้าเราไม่มีซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ เราใช้เป็นซอสปรุงรสอย่างอื่น เกลือหรือว่ารสดีก็ได้นะคะ ใส่ตามความชอบของเราได้เลย ใส่มากเค็มมาก ใส่น้อยเค็มน้อยนะจ๊ะ เนี่ย พอใส่เข้าไปแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ดูสิ เนื้อปลาสดๆ น่ากินมากเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปตาก วันนี้เราจะทำแค่แดดเดียวนะคะ ตากไว้ประมาณสักสองชั่ว